สวีรัสวัสดีพี่น้องปองไปทั้งหลายทั้งหน่อยอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไทยอยู่ลาว อยู่นอกอยู่นาอยู่ป่าอยู่ทงอยู่ดงอยู่เขาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้โอกาสดีนะที่ท้องขน้อยเองแหลมทอง ลำเพลิน Official ได้ยินว่า อีหลาฮักแพง เขาครูฝึกกำลังเทน เทนทำนองร่ำให้ อันนี้มานั่งพ่อวอไปแว่อยู่นี่ เออ มาออดิชั่น นี่ผู้หนึ่ง ใช่อีกผู้หนึ่งไว้นี่ นั่งพ่อวอไปแว่อยู่นี่ เอ้า
อันนี้สิบสามปีพ่อแหลมพ่อแหลม สิบสามปี
ฮะ
สิบสามปี
สิบสาม
บ้านกินตลาดพูดลาบ
โอ้ โอ้สวยเว้ย สวยสวยสวย อันนี้ผู้หนึ่ง เออใช่ได้เว้ย เดี๋ยวย่างไปเบิ้งอัน พี่น้องกัน แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ยเฮ็ดผมขึ้นมากัน แม่นอัน อิหยังก่อ
อันนั้น มาออดิชั่นค่ะ
โอ้ ฝรั่งบ่
บอจ้า
<laughs> โอ้
บ่แม่น
ว่าแม่นอันนั้น อิหยังก่อ ลูกเครื่องไหม
บ่แม่นจ้า
เอออันย่างไปทางพี่บ่ก่อน ได้ยินว่าเพิ่น
อะไรแตกจะแตกหรือเปล่า
โอ้เพิ่นกำลังหัดเพิ่นกำลัง โอ้เสียง เสียงหน่อยๆอยู่ เอาอนุญาตเด้อ
มาเลยพ่อหมุนไปเลยจ้า
ยูยูทูบ
โอ้ยพ่อข่อยมาแล้ว
ยูทูบมาแล้วโอ้ยดูนี่กระทาย
ปาด
ยูทูบ เป็นเนาะ
ปาด
สวัสดีพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม
ปาด
อ่าดังนะ
เอ้าวิรัตบัดดี
โอ้ยที่ชายเดียวเห็นหน้าขาวมาเป็นเวน
เออพุ่น
เดียวเห็นหน้าขาวมาเป็นเวนลืมเป็นเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใด
คู่เพิ่นกำลัง กำลังเทศ
ส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้าน
แม่นมติ๋มแม่นมติ๋ม
หวานเอ้ยหวานอายอย่าหวานคำห่างคันสิเอาเงินบ้างคันสิเอาเงินบ้างคันสิเอาเงินบ้างให้ไปจ้างหมองอื่น
สิเอาเงินว่าง
อืม
เอาเงินว่างเอาเงินว่าง สีเดือด
คันสิเอาเงินว่างจะจ้าง อย่าแปลงอย่าแปลงคันสิเอาเงินบ้างคันสิเอาเงินบ้างให้ไปจ้างหมองอื่น
หาอย่างเดี๋ยวเขาก็สิมาใจเย็นตอนเขา
จะได้ใจเอ่ยคิดบ่เคยลืมตนแดง แซสาวแป้นสาวแป้นยิ้มหวาน
เพราะว่าไฟกับอะไรหรือเปล่า
สาวแป้นสาวแป้นยิ้มหวานบ่เห็นพี่จันสาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีท่าเลยพี่จ๋าอย่ามาตีท่าเลยอย่ามาเยาะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
โหลแม่ เป็นฮักแพง
คุณค่าคุณค่าคุณค่า
นี่ก็ยูทูบเบอร์
คุณยาหน้าด้านมือบอล
อั่งเปา
สงสัยเห็นใครมาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย
ใคร ไม่ทำอะไรเหรอ ยังไปคุยกันแล้วแต่ว่าข่อยบอกให้ขอข่อยแต่งหน้าก่อน
สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อน สงสัยอายไปเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นเห็นหน้าว่าติม
ไปว่าท่านเนี่ยว่า โอเคโอเค เดี๋ยวจะ
ขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยังเห็นบ่จำเป็นไว้นอยกคนคือน้อง
เออเออเดี๋ยวแต่งหน้าลง แต่งหน้าลงร้องเพลงเสร็จแล้วจะรีบมาทำให้เสร็จ
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่
มันจะไม่ทัน
เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวน้องสาวในสงสัยไปเที่ยวมา
เดี๋ยวข่อยไปแต่งหน้าข่อยไปฟังไม่นางซอยเจ้า
เห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ขายดอกยิ้มละ
เข้าไทย
แพงไว้
แพงไว้ผู้เดียวพี่เกียวมาเห็นหน้าของติม
พี่เกี่ยวมาเห็น
หน้าของติมจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงยิ้มหวานช้ำซวงก็เป็นบ่วงมัดใจ ติมอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปรามติมเลยคุณว่าคุณหวังหวังจะคุ้มข้างนางเกยคุณหวังจะคุ้มข้างนางเกยคุณหวังจะคุ้มข้างนางเกยอย่าเด็ดไปเตยมาลงเอยกัญชาถ้าถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าหันใจประท่านเด้อจะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชาปล่อยให้ดนตรีสโลว์ไปจักหน่อยก่อนมาเห็นน้องเอาของเขาต่อเพราะว่าก่อนลำเพื่อนมันมันหันใจบ่ทัน
มันแบบมันสิบ่มีบางให้กลืนน้ำลายเลยบ่คะ
แม่นถึง
หนูเป็นคนที่แบบว่าสมัครน้ำลายค่ะ
แม่ยังหยุดเลย เออนั่นล่ะหยุดหยุดไว้อย่าปล่อยให้เจ้าของตายหยุดไว้เห็นเห็นแม่เตยว่าที่จริงมันสิลวดเดียวไปเลยเด้อลูก อืมมันสิเป็นลวดเดียวไปเลยแม่กลืนน้ำลายบ่ทัน
เมื่อวานนี้
มันบ่สามารถสิมาย้อนเอาอันเก่าได้
บ่มีแล้ว วันนี้กับเรียนเป็นเรียนอยู่นะ
มันไปรวดเดียวเลยเด้มันบ่มีบักหันใจเลย
งานไหนว่ามีเงินสด เดี๋ยวค่อยไปแต่งหน้าไปสอบมาหา
แม่จึงหยุดไว้ จะจะเด็ดใบเตยมาลงเอยกัญชา มันเดี๋ยวสิสรุป ไม้น้องเอาของฝากต่อไม้น้องเอาของฝากต่อน้องบ่พอละไว้ละทิ้งให้บ่เอา คุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าของสารสาบานเจ้าพ่อที่ป่ารู้ว่าสพเจ้าที่หาคอหลอกล้อเทวา
Happy Valentine
ใครจ้างมาใคร
อ่ะ
Happy Valentine
จ้างมาเป็นสักขี
ขอบคุณคร
ใครจ้างัมาเป็นสักขี
บ
ผู้ที่บอกกล่าวเทวา
Happy Valentine เออ
ยังกล้าสาบานต่อหน้าคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อ
แม่นมของ ฮักแพง
พอเพียงนั้นอย่าพอเพียงนั้นยายฟ้า
เพิ่น Happy Valentine
เพียงนั้น
พอเพียงนั้น
พอเพียงนั้น
พอเพียงนั้น พอเพียงนั้นบาบาดูลู
พอเพียง
พอเพียงนั้นพอเพียงนั้นยายฟ้าลงทันตายย้อนฟ้าผ่าเสเทใจเอ่ยตายน้ำหน้าดงกวางยังสิได้เฮ็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยติ้งตีนแม่ลูก
น้อย ติงติน
ติ้งตีน
ติงติน
ต่อเต้าต่อเต้าติ้งตีน ติงตีน
น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงติงติน
ติงตีนติงตีนต่อเต้า
ติงติน
เออติงตีน ต่ออิงติงไม่อีกติง
ติงติน
น้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
เออนั่นที่พ่อบายอยู่
น้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติงติน
น้อยเอ้ยน้อยล่ะเจ้าผู้น้อย
น้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
น้อยติงตีน
สีสั้นๆ
อืม
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
บ่ได้น้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนติ้งตีนติ้งตีนกันบ่แม่นสาวติ๋ม
สิให้ซิมของหวาน
ติ้งตีนติ้งตีนว่าดูดูหารอบ
ตีนติ้งตีนติ้งตีน
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
ว่าอีก
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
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 อีก
เออ
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
เออ
อย่าแปลงอย่าแปลง
น้อย
น้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
ตีน
ติ้งตีน
เออน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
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 นั่นละนั่นละเอาเอาเสียงนี้เลยลูก
น้อยเอ้ยน้อยเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
นั่นละ
น้อยเอ้ยน้อยแล้วน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
เออว่าอีก
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนน้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสีสิของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสีของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีน
คันบ่แม่นสาวลูก
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋ม
ของหวาน
ก่อนงานก็ยังได้
ก่อนงานก็ยังได้นั่นล่ะลูกนั่นล่ะ
น้อยเอ้ยน้อยแล้วเจ้าผู้น้อยติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋ม
คันบ่แม่นสาว
คันบ่แม่นสาว
เออ
เอาพี่น้องเสียงเพลงมาแล้วโอ้ย
ติ้งตีนคันบ่แม่นสาวติ๋มสิให้ซิม
เป็นจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เอาสำหรับที่นี่เท่านี้เจอกันนะพี่น้องเนาะ
โอเคโอเค
เอามาหาอีหลาแพงเพิ่นแม่ติ๋มกำลังเทศก่อนลำเทศเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวีดา